สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับ แนวทางเลขโค้งสุดท้ายพ่อจอหอเด้อครับผมครับนอกจากพ่อจะมาสรุปตัวเลขให้แล้ว พ่อก็ยังมีเลขความฝันพร้อมเด้อครับผม ครับพี่น้องครับก็ติดพ่อไว้เด้อครับผมสำหรับเลขความฝันของพ่อจอหอ กวดว่างหันพ่อไม่ได้ลงคลิปครับผมแต่ว่าพ่อก็ส่งมาให้เก่ามาเชียร์อยู่ครับผมคือ29เนาะพี่น้องเนาะครับเป็นเลขฝัน ครับ เป็นเลขฝัน ป้ายทะเบียน รถที่ เพิ่นฝันว่ารถมา ส้นบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะครับ นี่ก็คือเลขความฝันของพ่อจอหอเด้อครับผม ครับเอาก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายกับเลขความฝันของพ่อเก่ามาเชียร์ครับ นำเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อ จอหอเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมแล้วก็ นำเชียร์แล้วครับอีกช่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะช่อง น้องอูนำชัยครับผมอูนำชัยครับ เอาไปรับชมรับฟังเลขของพ่อจอหอกันเลยครับ เก้ามาเชียร์สวัสดีพ่อจอหอครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างพ่ออยู่ทางโคราชอากาศ
เอ้ยเมื่อเช้านี่ฝนตกอย่างแรง
ฝนตกครับผม
ฝนตกอย่างแรงเมื่อเช้านี่
เห็นเพิ่นว่าจะมี อากาศ ลดต่ำแล้วก็มีฝนบ่ครับผม
ฝนตกอย่างแรงเลย
ครับ ของทางอุดรก็ มีแต่ลมครับพ่อครับอากาศเย็นครับ
ลูกไปอุดรบอก
โอ้มาอยู่อุดรแล้วครับพ่อ
ตอนนี้อ๋อ
<laughs> ครับผม ย้ายมา
เลิกทำงานแล้วบอก
ครับผม ไม่ได้
อ๋อมาหาบ้านเราแหละดีที่สุดแล้วแหละที่มีบ้านมีช่องอยู่สบายแล้วแหละ
ครับผม
ขอให้มีโชคมีลาภเถอะอยู่ดีๆ
ครับพ่อครับขอบพระคุณครับผม
พ่อคิดถึงทุกคนแหละบอกด้วยลูกเต้า
ครับ เอาวัน
ว่านี่ลูกชาย คอมเมนต์มาบอกว่าพ่อกำลังขับรถ
ครับผม <laughs> ไปหนองบัวซอครับผม
อ่า
ครับ
พ่อฝันน่ะลองเอาตามความฝันพ่อดูแต่ว่าฝันส่วนฝันนะไม่เกี่ยวอันที่พ่อให้ไปก็เอาตัวเก่าๆนั่นแหละ
ครับ
ทดลองดูทีนี้เลขฝันมันจะมา พ่อมาฝันคักฝันแน่แท้นี่แม่โอ้ยฝันว่า
<laughs> ครับผม
เขาเอาแหวนมาสวมแบบให้น่ะมือ 5 นิ้ว
อืม
ผมเต็มแล้วเหลืออีก5 นิ้วสวมให้หมดเลยน่ะ10 นิ้วน่ะใส่แหวนโอ้ยยกขึ้นซุกโลเลยว่ะ
ปาด
ดีใจหลาย
โอ้โห
เพราะว่าพ่อไม่ได้ตีเป็นหวยนะพ่อคิดว่าพ่อจะมีโชคไง
ครับผม
พ่อต้องมีโชคเพราะว่าพ่อมันก็
ปาด
มาดูแล้วแหวนก็ต้องมีศูนย์อ่ะวิ่งศูนย์ 100% เลยก็ลูกได้งวดนี้ได้
ครับผม
ล่างบน ล่ำไปเลยศูนย์งวดเนี่ยมาแท้ๆไม่เหลือหรอก
ครับผม
ทั้งล่างทั้งบนอ่ะเขาจะอั้นหรือเปล่า
อืมวิ่งศูนย์
เป็นผม ลักษณะขนาดจะอั้นนะ
แหวนใส่เต็มทั้ง10 นิ้วเลยป่ะพ่อ
เต็ม10 นิ้วเลยจะมี1020เท่าไหร่วะยังว่าอยู่นะ
พ่อ
ใส่นิ้วเต็มนิ้วทุกนิ้วเลยนะ
พ่อจะตียังไงครับผม
พ่อกตี104อะไร04กับ02เนี่ยกันไว้หมดนี่แหละ0 20
ครับ
02 03 04เนี่ยพ่อกันไว้เลยเนี่ย ก็ว่ายังไงก็ต้องมาน่ะศูนย์น่ะ
ยังไงก็มีศูนย์ครับผมแหวน
ข้างบนข้างล่างอ่ะเอาใส่ไปเลย
เลขฝันเด้อครับผมนี่เลขฝันว่าเป็นเลขคำนวณพอเด้อครับผม
เลขคำนวณมันก็ได้20 02แล้วก็ ไอ้918อย่าลืมเด้อ918 เด้อ
ครับ เดี๋ยวนะพ่อ เลขฝันนี่คือ มีวิ่งศูนย์แล้วก็พ่อให้10 20 30 40เนี่ยเนาะครับผมกลับด้วยครับ
แล้วก็07อีกตัวหนึ่ง
ครับ07อีกตัวหนึ่ง อันนี้
เลขล่างนะเนี่ยอันนี้ล่างนะ
เลข อันนี้หมายถึงเลขฝันเนี่ยพ่อ
เลขฝันเนี่ยมันจะลงล่างหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าไอ้เลขบนมันก็มีอยู่แล้วแหละ2002อ่ะ
อืม ครับ ถ้า
ตัวบนก็ให้ไปก่อนน่ะ
ครับ
0220แล้วก็ ถ้าจะติดไปอีกตัวนึงก็04แค่นั้นเอง504ข้างบนน่ะติดไว้สักตัวหนึ่งแต่ว่าไอ้ชุดก่อนที่พ่อให้มันมี0220อยู่เลยแหละ
ครับ
เอา04ขึ้นไปไว้บนตัวเดียวแค่นั้นเอง504แค่นั้นเอง
ครับอันนี้เลข คำนวณครับผม
แต่เลขฝันนี่พ่อว่าต้องศูนย์ง่ายก็ศูนย์มา 100%
โอ้
วิ่งไปเลยศูนย์ไม่มีรุด
ครับ
ข้างล่างข้างบนหมดนี่
เลขฝันเด้อครับผมนี่ฝันว่าใส่แหวนเต็มมือเลยครับผมเต็มนิ้วเลย โอ้ฝันดีครับ
5 นิ้วติดไป10 นิ้วเลยนะแม่มัน
มีโชคใหญ่บ่พ่อ
ไม่ไหวนะไหว
<laughs> โอ้โชคจะอยู่กับพ่อนี่แล้ววันนี้อะไรเนาะ
ผมว่า พ่อว่าไม่งั้นพ่อต้องมีโชคอะงวดนี้เอา
ครับ
ไม่รู้แหละมันจะออกตรงไหนไม่รู้แหละแต่ว่าพ่อต้องมีโชคพ่อฝันขนาดนี้แล้ว ฝันโอ้ยมือซุกโล
ครับ
มันต้องศูนย์แหละไปเนาะลูกเอ้ยต้องเล่นศูนย์เน้นไปเลยศูนย์วันนี้
ครับ เล่นศูนย์ ส่วนถ้าเป็นเลขคำนวณพ่อให้มาก็มี504 04อันนี้บนนะพ่อแล้วมีตัวไหนเพิ่มไหมครับผมที่จะสรุปให้ลูก
ไม่รู้พ่อให้ตัวไหนมั่งไม่รู้นะแต่ว่าพ่อจะเพิ่มให้อีกตัวหนึ่ง
อ๋อเพิ่มให้
504ข้างบนน่ะ
504กับ04
หมูเก่าก็เอาตามเก่านะแต่ว่า ชุดล่างนี่หนูต้องเน้น10แล้วก็20 30 40เนี่ย
ครับผม
เน้นเลย
อืม
ล่าง
ล่าง บนล่างนุ
ที่นี่ ตัวที่พ่อให้ตัวก่อนน่ะมันจะเน้นไว้มีอยู่37ตัว37
ครับผม เดี๋ยวลูกเอาลงอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับผม
น่าจะอั้นหรอก37ดูแล้ว
โอ้เมื่อวานไปก็ได้37มาพ่อ
งวด มันแรงมันมาแรงพูดพ่อก็เน้นไว้ให้ตั้งแต่ก่อนนู้นแหละ37 07นี่นะ
ครับ
ที่นี่เลขฝันมันจะมี20 30 40เนี่ย3ตัวเนี่ยเอาประกบเลขล่างไปเลยเลขล่างมันจะมีตัวเก่าของพ่อเนี่ยมันจะมี37อ่ะตัวเน้นๆอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ ครับผม
07แค่นั้นเอง แล้วก็35กับตัวกันที่พ่อลงไว้ให้เป็นเลขล่างนะ
ครับผม
ที่นี่ก็เอาเลขฝันไปเพิ่มให้ไปเพิ่ม เลขฝันมันก็มี20 30 40แค่นั้นแหละ
ครับ
แต่ว่ามันต้องมีศูนย์น่ะ
โอ้ฝันดีครับ
พ่อนี่พ่อล่ำเลยเนี่ยมานี่ไงพ่อก็
<laughs> ครับ
คิดถูกเขาบอกแต่ว่าพ่อต้องมีโชคอ่ะ
ครับ
หนูลองดูได้อย่าลืมศูนย์กันแล้วกัน
ครับ แล้ว ลูกขอโทษนะพ่อลูกถามอายุพ่อหน่อยเผื่อเป็นโชคเป็นลาภเข้าไปอีก
อายุพ่อใช่ไหม
ครับผม
78
โอ้78 78
แต่ว่าเลขมงคลพ่อเนี่ยเลขที่ติดตัวพ่อเนี่ย
ครับผม
เคยได้มากที่สุดคือ1441ได้
14
เพราะมันออก
ถ้าใกล้เคียงสุดก็คือ04นะพ่อเนาะงวดนี้ถ้ามาพ่อมันเกี่ยวกับแหวน
ถ้าเป็นวันวาเลนไทน์มันก็1441เนี่ยแต่ว่ามันเพราะว่ามันจะ ไม่ออกหรอกมั้ง
ไม่ออกแล้วครับ
มาก็มา04ไป
มันใช่มันจะเพียกมา04นี่แหละ
มันมีศูนย์น่ะ
ครับ
ถ้าหนึ่งมาก็จะเป็น10แค่นั้นเองแหละเพราะว่ามัน มันฝันคักโพดไหมใส่แหวน10 นิ้วมันมีอะไรก็มีแต่ นิ้วกันหนึ่งแหวนก็เป็นศูนย์อยู่แล้วแม่
ครับ นี่แหละครับผม
เป็น 10
พอโทรหาเก่ามาเชียร์เร่งด่วนเลยครับผมพออยากบอกความฝัน เป็นฝันดีครับผม
แหมวัน หายวันตกแต่วัน ผ่านติดมาลูก
ขับรถไปหนองบัวซอพ่อ <laughs> ครับผม
พอรู้สึกขึ้นก็นึกได้ลูกคนเดียวเลย
โอ้ครับขอบคุณพอหลายๆ
ก็ได้เข้า
<laughs> เอาอย่าได้โชว์ได้ลาบน้ำกันเด้อครับพี่น้องก็ติดพอไว้ครับผม เดี๋ยวเขา
ก็ได้บอกลูกนี่แหละคนอื่นพ่อก็ไม่บอกหรอก
ครับ ครับ
อยากให้ลูกถูกไง
ครับผม เอาก็สิรบกวนพอส่ำนี้เด้อครับผม
ครับครับ
ครับขอบพระคุณพ่อจอหอครับผม ครับสวัสดีครับครับอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับพ่อ
ขอให้ลูกโชคดีนะ ครับ
สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม เลขโค้งสุดท้ายพ่อจอหอเด้อครับ เป็นเลขความฝันที่พ่ออยากจะบอกครับพี่น้องเนาะฝันว่า เพิ่นได้สวมแหวนทั้ง10นิ้วเลยครับผมครับ10นิ้วเลยครับเพิ่นก็มั่นใจว่าเลขงวดนี้น่าจะมีศูนย์ครับพี่น้องเนาะศูนย์บนศูนย์ล่าง เพิ่นก็ให้จับบนล่างเลยครับผม10 10 02 03 04ครับผม ครับบนล่างกับ07นำตัวหนึ่งครับ แล้วก็เลขที่เพิ่นอยากเพิ่มเติมให้บนก็คือ504หรือว่า04เด้อครับพี่น้องครับ ครับสำหรับเลขล่างพอมี3707นี่ครับผม เดี๋ยวก็มาเชียร์จะลงเลขที่พอให้คลิปแรกได้ครับผมมาอยู่ในคลิปนี้นํ ครับก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมกับแนวทางเลขพอจอหอแล้วก็ โชคดีในวันที่16กุมภาพันธ์นี่ครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ